อะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาอยู่ในสภาพนี้บริษัทของเขาร่วงแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล จนร่วงนะครับจากบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดของเอเชียเป็นอันดับสามของเอเชีย ก็เพราะคำพูดของเขาที่ไปทำการโจมตี นะครับรัฐบาลของจีน จีนเด็ดขาดนะฮะคอมมิวนิสต์ไปเล่นงานเขาปุ๊บเขาจัดเลยเขาไม่หล่อไม่เสียเวลา นะครับต่างจากประเทศไทยด่าแล้วด่าอีกด่าแล้วด่าอีกใช้เวลานาน แจ็ค หม่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยฮะ แต่ก็พอโตขึ้นโตขึ้นมีอำนาจมากขึ้นก็อาจจะเรียกว่าพองมากขึ้นนะพอพองมากขึ้นเสร็จทีนี้ก็ สีจิ้นผิงก็คงจัดให้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook <coughs> รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้มาเริ่มต้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดการระบาดไปทั่วโลกจากมาตรการล็อกดาวน์ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้โลกเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมโหฬารเข้าสู่ปี สองพัน ยี่สิบ นะเป็นปีใหม่ขึ้นมาทีเดียว นะครับตอนที่ชาวโลกในทศวรรษใหม่กันอย่างครื้นเครงมีคนน้อยคนมักจะนึก ฝันจินตนาการว่าจะมีสิ่งใดรอพวกเขาอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ทำเศรษฐกิจทั่วโลกนั้นเกิดอัมพาตผู้คนเกือบ สี่พัน ล้านคนต้องกักตัวเอง นะครับอยู่ที่บ้านเรียกได้ว่านี่คือปี แห่งการเปลี่ยนแปลงโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างน้อยในช่วงหนึ่งในช่วงอายุของคนหรือกระทั่งอาจจะนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นมาเลยทีเดียว นะครับซึ่งก็เป็นบทความที่น่าสนใจนะครับนักนัก ชีวดาราศาสตร์เคยเขียนหนังสือเรื่อง The Knowledge นะครับวิธีการกอบกู้โลกจากหายนะเมื่อปี สองพันสิบสี่ มองว่าโควิด สิบเก้า เป็นแค่คลื่นลูกใหม่ ที่ซัดสาดชาวโลกแต่สิ่งที่ตามมาจากภายหลังนี่ก็คือสึนามิและปัญหาการเปลี่ยนแปลง <coughs> ภูมิภาค และสภาวะโลกร้อนการท้าทายและหายนะที่จะเปลี่ยนชีวิตมากกว่าโควิดหลายเท่าสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะญี่ปุ่นก็เตรียมที่จะประกาศสภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวอังกฤษก็มีการประกาศแล้ว ขณะที่เกาหลีใต้ขยายข้อห้ามการชุมนุมเกินสี่คนนะไปทั่วประเทศพร้อมยกระดับ มาตรการเว้นระยะห่างที่เมืองหลวง นะครับผู้นำญี่ปุ่นเผยกำลังพิจารณาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงโตเกียวและปริมณฑล เพื่อสกัดการแพร่ระบาดในรอบที่สามขณะที่เกาหลีใต้ยกระดับมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมอีกครั้งหลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้น หนึ่งพัน คน ส่วนที่อเมริกาผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ชั้นนำจากทรัมป์ สวนทรัมป์โจมตีว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้ก็กว่า สามแสนห้าหมื่น คนสูงเกินจริง นะครับนั่นคือโควิด สิบเก้า ในอังกฤษก็มีการประกาศล็อกดาวน์โดยบอริสจอนสัน นายกรัฐมนตรีของอังกฤษ นะครับในขณะที่ลอนดอนเริ่มมีการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับในเยอรมนีก็ ฉีดไปสองเข็มนะครับ สนฉีดสองช้าตามอังกฤษไม่สนหมอใหญ่สหรัฐอเมริกา เปาซีนั้นมีการเตือน สำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์นะครับได้มีการรายงานข่าวว่าไบร อันนะครับบิงเกอร์นะครับผู้ป่วยโรคไต ชาวอังกฤษวัย แปดสิบสอง ปี กลายเป็นคนแรกที่ได้รับวัคซีนแอสตราดาที่โรงพยาบาลออกฟอร์ดนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีของอังกฤษบอริสจอนสันเตรียมสั่งใช้มาตรการเข้มงวดขึ้นรับมือ เยอรมนีให้ความสนใจ นะครับจะให้การฉีดวัคซีนเข็มที่สองล่าช้าออกไป ตามลอนดอน ไม่สนใจเสียงวิจารณ์จากผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาดร.แอนโทนี เปาซีที่ออกมาเตือนว่า ไม่เป็นไปตามวิทยาศาสตร์ซึ่งจริงๆแล้วก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันในเข็มที่สอง นะฮะเรื่องของทรัมป์ปรากฏว่าแฉเทปเสียงทรัมป์ขู่เจอเจียพลิก การเลือกตั้ง นะครับขณะสิบอดีตบิ๊ก เพนตากอนนะครับวอนทหารงดยุ่งผลการเลือกตั้งให้ความร่วมมือ ถ่ายโอนอำนาจอย่างราบรื่น นะครับสื่อมาการเผยแพร่เทปเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บีบเจ้าที่ระดับสูง ดูแลการเลือกตั้งของรัฐเจอร์เจีย นะครับซึ่งเป็นสมาชิกของรีพับลิกันให้หาคะแนนเสียงเลือกตั้งจำนวนมากพอที่จะล้มล้างชัยชนะของโจไบเดน ในรัฐนั้น ขณะที่ในอีกด้านหนึ่งอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมทั้งหมดสิบคนฮะ จากทั้งสองพรรคใหญ่เดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันนะครับซึ่งรวมไปถึงคนที่ทรัมป์เคยแต่งตั้งมา กับมือ ร่วมกันเรียกร้องให้เพนตากอนงดแทรกแซงการเมืองและให้ความร่วมมือ นะครับเพื่อให้การถ่ายโอนอำนาจดำเนินการไปอย่างราบรื่นก็คืออย่าให้ทหารปฏิวัตินั่นเอง ในขณะที่อิหร่าน ทำการยึดเรือบรรทุกสารเคมีของเกาหลีใต้ นะครับแก้เผ็ดโดนอายัดเงินจำนวน เจ็ดพัน ล้านตามคำสั่งของ sanction ของสหรัฐอเมริกา นะครับกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านนะครับยึดเรือบรรทุกเคมีติดธงสัญชาติเกาหลีใต้พร้อมลูกเรือจำนวน ยี่สิบ ชีวิตขณะกำลังล่องผ่านอ่าวเปอร์เซีย นะครับท่ามกลางข้อพิพาทระหว่างเตหะรานกับโซล นะครับ กรณีสถานบันการเงินของเกาหลีใต้อายัดเงินทุนของอิหร่าน ตามคำสั่งคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกา นะครับรัฐบาลของโสมขาวยืนยันว่าเรือบรรทุกสารเคมีลำนี้ถูกทางอิหร่านบุกยึดขณะเดินทางผ่าน น่านน้ำนอกชายฝั่งโอมาน พร้อมเรียกร้องให้มีการปล่อยลูกเรือและ เรือทั้งหมดในทันทีนะก็เป็นการตอบโต้กันไปมานะครับเพราะว่าฝั่งเกาหลีเหนือนั้นยืนขอไปเกาหลีใต้นั้นยืนฝั่งของสหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญสหรัฐอเมริกาใช้หลักการคว่ำบาตร นะฮะทางเศรษฐกิจเล่นงานอิหร่านนะครับแล้วก็ ตัดเรื่องของทางการเงิน ในขณะที่รัฐบาลออสซี่ก็ไฟเขียว นะครับเจ้าพ่อวิกิลีก กลับบ้านหากพ้นคดีนะครับหลังศาลอังกฤษค้านส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีสกอตต์บอริสัน นะครับแห่งออสเตรเลียนะครับ บอกว่า จูเนียร์เอสซานผู้ก่อตั้งเว็บไซต์วิกิลีกนะครับสามารถเดินทางกลับบ้านที่แดนจิงโจ้ได้ทันที ที่คดีความต่างๆสิ้นสุดลง นะครับหลังศาลอังกฤษมีคำพิพากษาคัดค้านการส่งตัวอดีต แฮกเกอร์จอมแฉเป็นผู้ร้ายข้ามแดนนะไปยังสหรัฐอเมริกาก็เป็นเรื่องมานานนะ สาเหตุหลักๆก็คือสหรัฐอเมริกาต้องการจะทำการจับกุมตัวนะครับอังกฤษไม่ยอมส่งไปเพราะเขาทำงานให้กับอังกฤษ นะครับแล้วก็ให้กับออสเตรเลียคนเหล่านี้ก็เรียกว่าสายลับ สองหน้า นะครับในขณะที่ตำรวจวอชิงตันก็เตือนแฟนคลับของทรัมป์นะครับห้ามพกปืน นะครับเข้าร่วมชุมนุมใหญ่คัดค้านการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เจ้าที่กรุงวอชิงตันดีซีก็มีการเตือน ผู้สนับสนุนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าอย่าพกปืนเข้ามาร่วมชุมนุมคัดค้านการเลือกตั้ง นะครับซึ่งเป็นวันที่สภาคองเกรสจะมีกำหนดรับรองนะครับผลมติคณะผู้เลือกตั้ง ให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ขณะเดียวกันก็มีการระดม กองกำลัง National Guard หลายร้อยนายเพื่อควบคุมสถานการณ์อันนี้ก็ทรัมป์ก็พยายามจะป่วนแต่คงยากหน่อย เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าตอนนี้ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กกลับลำไม่ถอนหุ้นสามบริษัทโทรคมนาคมของจีน ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กนะครับออกมายืนยันล่าสุดว่าไม่มีแผนถอนหุ้นสามบริษัทโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีนตามใบสั่งของทรัมป์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการกลับลำเอาดื้อๆจากสิ่งที่ได้แถลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยระบุว่าไม่มีแผนที่จะเดินหน้าถอนหุ้นของบริษัท China Mobile จำกัด China Telecom จำกัดและ China Unicom ฮ่องกงจำกัดออกจากตลาดหลักทรัพย์อีกต่อไป โดยการตัดสินใจล่าสุดมีขึ้น หลังจากได้มีการปรึกษาหารือกันเรื่องของหน่วยงานด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องฮะก็ทรัมป์กำลังหมดอำนาจนะ เพราะเกมนี้เป็นหลักชาตินิยม ที่ทรัมป์ใช้ทำการกีดกันทางการค้าและหวังว่าจะเล่นงานจีนและจะทำให้คะแนนนิยมดีขึ้นแต่ทรัมป์กลับทำให้ตัวเองนั้นคะแนนนิยมนั้นต่ำลงตามลำดับ เรื่องของ แจ๊ค หม่า แจ็ค หม่านะฮะซึ่งเป็นผู้ประสบความสำเร็จของจีนมาก่อนก็เป็นคนธรรมดาพยายามจะขายไอเดียเรื่องของเว็บไซต์ขายของทางโทรศัพท์มือถือขายของทางอินเทอร์เน็ต ไม่ค่อยมีคนสนใจต่อมาก็ประสบความสำเร็จจู่ๆช่วงที่ผ่านมา แจ๊ค หม่าหายไปโซเชียลมีเดียสงสัยมากตกลง แจ๊ค หม่าหายไปไหนโลกโซเชียลลือหึ่งถึงขั้นอาจจะถูกจับกุม นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า แจ๊ค หม่าผู้ก่อตั้งอาลีบาบา ที่เคยทำให้ทุเรียนไทย โด่งดังไปทั่วโลก ได้หายตัวไปจากสาธารณชนนานประมาณสองเดือนไม่ปรากฏรายงานรายการเกม นะครับโชว์ชื่อดังหลังจากที่ปักกิ่งลงโทษบริษัท แอนด์ กรุ๊ป ซึ่งแขวนหุ้น ไอ พี โอ และให้บริษัทบริการทางการเงินออนไลน์ แอนด์ กรุ๊ป กลับโครงสร้างครั้งใหญ่ลือหึงนะครับ ถึงขั้นอยู่ในเรือนจำระหว่างโดนสอบสวนนะครับ Business Today รายงานว่า แจ๊ค หม่า เจ้าของบริษัทอาลีบาบาชื่อดังเทียบเท่านะครับเจฟเบโซนนะครับเจ้าของ Amazon และยังเป็นเจ้าของบริษัท แอนด์ กรุ๊ป นะครับบริการการเงินด้านอินเทอร์เน็ตหายไปจากสาธารณะ นาน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับครั้งนี้เขาขึ้นปรากฏตัวในฟอรัมสัมมนาธุรกิจการเงินที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งในเวลานั้นเขาได้ออกโรงตำหนิ ระบบกำกับด้านการเงินของปักกิ่ง นะครับและส่งผลทำให้บริษัท ฟินเคนแอนด์กรุ๊ปถูกแขวนหุ้น ไอ พี โอ สามสิบเจ็ดพันล้านดอลลาร์สหรัฐรอยเตอร์ก็บอกว่าในเวลาต่อมาเมื่อเดือนพฤศจิกายนอ้างอิงจาก The Financial Times นะครับ แจ็ค หม่าไม่ปรากฏตัวในรายการเกมโชว์สุดท้าย ฮีโร่ผู้นำธุรกิจแห่งแอฟริกานะครับ โฆษกของอาลีบาบานะครับกล่าวให้สัมภาษณ์ว่าการเปลี่ยนอย่างกระทันหันมาเนื่องมาจากตารางเกิดชนกัน นะครับการหายตัวไปราวสองเดือนที่สร้างความประหลาดใจให้กับ โลกโซเชียลมีเดีย นะครับเป็นอย่างมากถึงขั้นลือไปต่างๆนานา Business Today ชี้ว่าผลที่ออกมาในเวลานี้ แจ๊ค หม่าอยู่ในระหว่างการสอบสวน นะครับและทำให้เกิดการคาดเดาต่างๆนานาว่าบุคคลที่ถูกจับ จัดให้เป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในเวลานี้อาจอยู่ในเรือนจำหรือถูกควบคุม ให้อยู่แต่ในที่พักซึ่งหายตัวไปของเขาบังเอิญตรงกับบรรดาสื่อจีนรัฐบาลแผ่นดินใหญ่เล่นงานเขามากขึ้น นะครับโดยหลังจากที่ Jack หม่าวิพากษ์วิจารณ์ปักกิ่งนะครับสื่อจีนก็ตั้งฉายาเขาว่าลุงม้า นะครับตามแซ่ของเขาที่มีความหมายว่า อาชานะครับมาเป็นเจ้าของธุรกิจ ผีดูดเลือดที่กระหายเงิน และมีความโหดร้ายนะครับให้ภาพลักษณ์หมาลักษณะเปรียบ คนจนตามสื่อจีนที่โปรรัฐบาลปักกิ่ง นะครับเอเชียไทม์ซึ่งมีสื่อที่อยู่ในฮ่องกง ได้มีการรายงาน เรื่องนี้ฮะของ Jack หม่าว่า เวลานี้ Jack หม่ากำลังอยู่ตกอยู่ในการสอบสวนโดยได้อ้างอิงจากรายงานของกระบอกเสียงของพรรคคอมมิวนิสต์ของจีน นะครับหนังสือพิมพ์ People Daily บอกว่า Jack หม่าถูกสั่งไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศนะครับซึ่งรายงานของหนังสือพิมพ์ People Daily ในเดือนพฤศจิกายนรายงานว่า Jack หม่าไม่สามารถนำอาลีบาบาได้ขึ้นถึงขั้นระดับนั้นได้โดยปราศจากนโยบายของพรรค นะครับมายุนนะครับถือว่าร้อนแรงจากการปราศจากการสนับสนุนนโยบายแห่งชาติอาลีจะไม่วันขึ้นจากอาณาจักรธุรกิจนะครับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐได้ นะครับซึ่งนอกจาก Jack หม่าแล้วนะ Business Today รายงานว่านักธุรกิจอีกรายหนึ่งคือหลิวเชียงดงนะครับเจ้าของ เจ ดี ดอท คอม กำลังถูกรัฐบาลปักกิ่งสอบเช่นกัน นะครับการสอบสวน Jack หม่าทำให้หุ้นอาลีบาบาตกควบไปถึงหนึ่งในสี่ตั้งแต่จุดสูงสุดทำให้หม่าหายไปถึง สิบพันล้านดอลลาร์สหรัฐในคราวเดียวและส่งผลทำให้เขาตกอันดับมาอยู่อันดับสามของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุด ในจีนแทนออย่างช่วยไม่ได้ปัจจุบัน Jack หม่ามีความมั่นคงทั้งหมดราวมั่งคั่งนะฮะรวม หกสิบสามจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอ้างอิงจากดัชนี วัดความมั่งคั่งของบูมเบิร์ก นี่คือปรากฏการณ์ของ Jack หม่าที่เกิดขึ้น สาเหตุอะไร Jack หม่าหายไปไหน <coughs> นะตอนนี้ก็โดนสอบสวนนะประการแรกนะครับทำไมก็ทำอะไรอยู่ก็ low profile นะครับทำไมเป็นต้นเหตุอะไรเป็นต้นเหตุที่ทำให้ เขาอยู่ในสภาพนี้บริษัทของเขาร่วงแล้วก็ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล จนร่วงนะครับจากบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดของเอเชียเป็นอันดับสามของเอเชีย ก็เพราะคำพูดของเขาที่ไปทำการโจมตี นะครับรัฐบาลของจีน จีนเด็ดขาดนะฮะคอมมิวนิสต์ไปเล่นงานเขาปุ๊บเขาจัดเลยเขาไม่หล่อไม่เสียเวลา นะครับต่างจากประเทศไทยด่าแล้วด่าอีกด่าแล้วด่าอีกใช้เวลานาน Jack หม่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยฮะ แต่ก็พอโตขึ้นโตขึ้นมีอำนาจมากขึ้นก็อาจจะเรียกว่าพองมากขึ้นนะพอพองมากขึ้นเสร็จทีนี้ก็ สีจิ้นผิงก็คงจัดให้นะฮะ แจ๊ค หม่าก็เลยต้อง low profile และถูกกระบวนการสอบสวนพอเป็นข่าวเรื่องกระบวนการสอบสวนขึ้นมา ทำให้ธุรกิจของ แจ๊ค หม่า down ลงไปเลยทีเดียวทำให้ต้องมีการ low profile และหายไปจากหน้าสื่อจนถึงปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวชาชาเกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวทันใด ล้างมือกันเถิดพี่นะชะล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย